ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะทุกคนเรามาตามติดสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ เอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตค่ะ ประเดิมชัยในศึกซีวีลีกในสนามแรกนะคะ ประเดิมชัยแรกนะคะ เอาชนะฟิลิปปินส์ไปนะคะ โอ้แต่กว่าที่จะแบบว่ากว่าจะเอาชนะได้นะคะ ความดันหลายๆคนเกือบขึ้นเลยค่ะทุกคนสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า นะคะ แข่งขัน สอง สัปดาห์นะคะ ที่ประเทศไทยแล้วก็เวียดนามนะคะ ในสัปดาห์แรกค่ะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ชั้น สี่ เทอร์มินอลฮอลล์ ศูนย์การค้า เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยมี สี่ ทีมเข้าร่วมแข่งขันนะคะ ประกอบไปด้วยไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์นะคะ วอลเลย์บอลหญิงไทยของเราตอนนี้นะคะ อยู่อันดับ ยี่สิบ ของโลกค่ะ ประเดิมสนามนัดแรกนะคะ พบกับฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นอันดับที่ สี่สิบเจ็ด ของโลกนะคะ ทุกคนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ วอลเลย์บอลไทยของเราอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก อันนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะ อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก แล้วก็วอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์เขาอยู่ที่อันดับ สี่สิบเจ็ด ของโลกนะคะ แต่ดูจากผลงานการเล่นของของทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วเมื่อวานนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวมากนะคะ เขาพัฒนาขึ้นได้แบบ ก้าวกระโดดอย่างที่เราไม่คิดว่าเขาจะทำได้นะคะ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยได้ส่งผู้เล่น หก คนแรกของไทยประกอบด้วย พรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง กัญญารัตน์ขุนเมือง ธนชาสุขสด ศศิภาพร จันทรวิสูตร วลิศลาศรีทาเลิศ และปิยนุชแป้นน้อยนะคะ ลงไปก่อนนะคะ สำหรับเซตแรกเนี่ยทีมไทยเปิดเกมมาเนี่ยยังรู้สึกว่ายังเล่นไม่ไหลลื่นเท่าไหร่นะคะ ก็มีการทำเกมรุกเนี่ยมีพลาดเสียเองนะคะ ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเสิร์ฟดีค่ะในในเซตแรก แล้วก็เขาก็จบสกอร์ได้ดีกว่า แล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยขึ้นนำไป เจ็ดต่อสาม แล้วก็ยังคงทำแต้มต่อเนื่องนำไป สิบหกต่อเก้า ค่ะทุกคน ฟิลิปปินส์เนี่ยนำ สิบหก นะคะ สำหรับทีมไทยก็ปรับเกม โดยการส่งกัญญรัตน์ขุนเมือง แต่ก็ยังตามอยู่ สิบสามต่อยี่สิบ จากนั้นก็ช่วงท้ายเนี่ยส่งพิมพิชยากกรำ แล้วก็อัชราพรคงยศนะคะ แล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยเพื่อช่วยขึ้นตบหัวเสากับบอลเร็ว สุดท้ายเนี่ยก็ยังไล่ไม่ทันนะคะ ทำให้เซตแรกเนี่ยแพ้ไป สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นะคะ ฟิลิปปินส์เนี่ยนำไป หนึ่งต่อศูนย์ เซตนะคะ เซตที่สองค่ะ ทีมไทยเนี่ย กลับมาเล่นเกมรุกดีขึ้นกว่าเซตแรก ขึ้นนำไป เจ็ดต่อสี่ ในช่วงแรกนะคะ ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ย เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะ ซึ่งเกมรับเขาเนี่ยเหนียวแน่นค่ะ และเขาก็สามารถไล่ตามมาได้เป็น แปดต่อสิบเอ็ด นะคะ ทำให้ทีมไทยเนี่ย ไม่ต้องการให้คู่แข่งเนี่ยขยับเข้ามาใกล้นะคะ ก็มีพิมพิชยาแล้วก็วลิศลาเนี่ยช่วยกันทำคะแนนจากหัวเสา แล้วก็ สาม เมตรกลาง ก็คะแนนก็จะเป็น สิบหกต่อสิบสอง นะคะ แต่ฟิลิปปินส์เนี่ย คือเขามีความเหนียวอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ บอลแรกหรือว่าบอลที่มันเป็นลูกกุกขิกกุกขิกอะ เขาสามารถทำได้นะคะ ก็จะ คือก็ขึ้นนำไป สิบเก้าต่อสิบแปด จากนั้นเนี่ยขยับนำไป ยี่สิบสองต่อยี่สิบ ไทยไม่ยอมค่ะ ก็เลยตามเสมอเป็น ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง แล้วก็ได้ดิวกัน ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ทีมไทยก็ชนะไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ตาม นะคะ แล้วก็เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เซตนะคะ เซตสามค่ะ สาวไทยเนี่ยมาเร่งเครื่องเกมรุกตั้งแต่ต้นเกมนะคะ ก็เลยนำห่างไป หกต่อศูนย์ ก่อนที่จะบล็อกได้เหนียวแน่น แล้วก็ทำแต้มได้ต่อเนื่องขยับไป สิบสองต่อหก ต่อด้วย ใช้บอลเร็วสลับขึ้นตีกับหัวเสานะคะ ก็พยายามแก้เกมแล้วก็ได้แต้มจากการเสิร์ฟเอสด้วยนะคะ ไล่มาตามเป็น สิบสี่ต่อสิบห้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะคะ ทีมไทยก็จบสกอร์ คมกว่านะคะ แล้วก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทำให้ในเซตสามเนี่ยทีมไทยเนี่ยขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง เซตนะคะ เซตที่สี่ค่ะ ฟิลิปปินส์เนี่ยกลับมาลงสนามนะคะ เขาก็ต้องเร่งเครื่องค่ะ เพราะว่าเซตเนี้ยเขาจะแพ้อีกไม่ได้แล้วนะคะ เขาเร่งเครื่องเกมจนแต่แบบว่าสกอร์เนี่ยมันก็ยังไม่เป็นใจให้เขานะคะ แต่เขาก็ยังสู้เต็มที่ค่ะ ขยับมาในตอนนั้นเนี่ยในช่วงลูกที่คะแนนเป็น สิบต่อสิบสอง นะคะ และก็มาไล่บี้ในช่วงท้ายเกม ส่วนทีมไทยเนี่ยก็พยายามเล่นบอลสูตร พิมพิชยา อัชราพร และก็วลิศลาเนี่ยช่วยกันทำแต้มให้ทีมไทยเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะคะ ก็ช่วยกันทำแต้มทุกคนเลยนะคะ จบเกมค่ะ วอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเอาชนะวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์ไป สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ โดยสกอร์จะเป็น สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ประเดิมชัยนัดแรกไป สาม แต้มได้สำเร็จนะคะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ ทีมนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะคะ จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะคะ ในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ เวลาเดิมเลยค่ะของเมื่อวานนะคะ ก็คือเวลาวันนี้ก็คือเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีกเนี่ยนะคะ โดยคู่ของไทยทุกนัดจะไม่มีการคิดคะแนนสะสมอันดับโลกนะคะทุกคน ส่วนการแข่งขันคู่อื่นๆยังคิดคะแนนตามปกติค่ะ คือถ้าใครงงก็คือเอาง่ายๆก็คือทีมไทยไม่ว่าจะแข่งกับทีมไหนนะคะ ไม่มีผลต่อคะแนนสะสมอันดับโลกค่ะ แต่ว่าทีมอื่นที่ ที่ที่แข่งกันอยู่ อันเนี้ย จะมีผลต่อคะแนนสะสมอันดับโลกของของทีมประเทศอื่นนะคะ แต่ไทยไม่มีนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับลิงก์ชมถ่ายทอดสดนะคะ เดี๋ยวอ้อมปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องอ้อมค่ะแชร์ข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ